สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ
ครับมื้อนี้ก็พาอูน้ำชัยมาตามแนวทางตัวเลข พอเซียนสุพรรณเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
พอเซียนสุพรรณ ครับพี่น้องที่ของ อูนำไชยจะได้รับชมรับฟังนำกันเนาะ
ครับ
ครับ เมื่อวานเพิ่นเข้าตัวเด่นเด้อครับพี่น้อง กอดข้อกันมาอีกแล้วครับผม เจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ อ่าเป็นแนวทางที่เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอแต่ว่าในคลิปนี้ก็จะมี น้องอูนำไชยครับผมนำเสนอนำ
ครับ
ครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอสุพรรณ
ครับก็ขอบพระคุณพ่อสุพรรณนะครับ
ครับ
ที่ให้แนวทาง เมตตาในถ่ายทอดในแฟนคลับทางช่องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ
ครับ
ครับเบิ่งเป็นแนวทางนำกันครับ
ครับ
อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ
ครับเป็นกำลังแรงใจให้กับอูนำไชยในเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ไปรับชมรับฟังเลขพอสุพรรณกันเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
พ่อครับ ครับก้าวมาเชียร์สวัสดีพ่อเซียนสุพรรณครับผม
ครับคุณน้ำไส้สวัสดีครับ
ครับสวัสดี สวัสดีครับน้องโอ
<laughs> อูน้ำชัยด้วยครับพ่อ
ครับ
ครับ โอ้เลขเด่นนี่กอดคอกันมาอีกแล้วพ่อ
เฮ้ยมันมันมันเคยเข้า มาส่องสามงวดนะ
ใช่ครับพ่อตั้งแต่ไล่ดูตั้งแต่ เก้าศูนย์ก็เข้าแล้วมาเก้าเจ็ดเนี่ยศูนย์เก้าเจ็ด
เออ เออ ว่าสามตัวนะ
สามตัว
มันเคยศูนย์หนึ่งเก้ามันก็เข้าสามตัว
ไอ้สูตรนี้ใช่ไหมพ่อ
เออสูตรนี้แหละ
อืมครับ
หนาวไหมล่ะ
หนาวไหมอูน้ำชัย
ฮ้อนคือหยังนี่ครับพ่อ
<laughs>
<laughs>
ก็เอากรมอุตุเขาประกาศแล้วว่าจะหนาว
ครับ
โอ้เริ่มวันไหนพ่อ
วันที่สิบหก
เริ่มสิบหกครับผม เริ่มจะหนาว
เออ
โอ้
ครับรออีกประมาณ
ฟังกันวัน
ครับผมหวยออกพอดี
ครับ
<laughs>
เอาเอาตัวเลขเด่น สูตรตัวที่แล้วนี่นะ
ครับเด่นที่ว่ากอดคอกันมาดีๆนี่แหละพ่อ
อะไร
ครับ
ห้าหกเจ็ดแปด
ห้า
ห้าหกเจ็ดแปดครับ
หกเจ็ดแปด
เด่นบนครับ
เอาแค่นี้ก็พอมั้ง
ตัว
ตามตัวเลย
โอ้ไม่แน่อาจจะวินกันอีกใช่ไหมพ่อ
ครับ
เออเออ
มีชุดประกบไหมครับ
นี่แหละ เออเลขห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยเป็นเลขเด่น
ครับ
เออแต่ก็ไม่ต้องคุยนะว่าเดินมากี่งวด
ครับผม
เออ
ไปเรื่อยๆพ่อ
นั่นแหละแล้วก็ ทีนี้ <coughs> ของ ของประกายเขาอะไรอ่ะ
พี่ประกาย
เขาจับอะไรเขาสูตรหนึ่งช่อง
อ่าเดี๋ยวนะพ่อ พี่ประกายแกก็มีสูตร เด่น เก้า เก้าศูนย์หนึ่งสองใช่ไหมพ่อ
ครับ
เออเออเออ
เก้าศูนย์หนึ่งสองครับผม
เออ ไอ ไอตัวเนี้ย มันมันมันเป็นโต๊ดแหละนะ
ครับ
ไอ้ห้ากับเจ็ดเนี้ยเป็นตัวโต๊ดนะ
ครับ
ห้ากับเจ็ดเป็นคู่โต๊ดใช่ไหมครับผม
เออ ใช่ใช่
ห้ากับเจ็ดเป็นคู่โต๊ดต้องมีตัวที่อยู่มาแทรกครับผม
มานั่นแหละนั่นแหละ ทีนี้ ก็เจ็ดตัวเนี้ย มี ที่ใหญ่กทมก็ดับใช่ป่ะล่ะ
ใช่ครับผม
เออมันเด่นนะ
อ่าผมก็ว่าเด่นชนดับเนี่ยเป็นยังไงเนาะเนี่ย
อืม ของพ่อนี่ก็สี่สูตรนี่เจ็ดทั้งนั้น
โอ้
เออแล้วก็พ่อชลบุรีนนก็เจ็ดทั้งนั้นสามสูตรนะนะ
ครับ
เออแต่มันบวกคนละ ตัว ลงไปลงที่เจ็ดหมดเลย
คนละสูตรแต่ว่าลงที่เจ็ดเหมือนกัน
แค่นั้นแหละ ทีนี้ เจ็ดตัวเนี้ยวางหลักสิบแล้วก็ลูดไปเลยสิบชุด
ครับพ่อ
ครับ
เออเอาห้านะวางหลักร้อย
ห้าหลักร้อยครับ
เออ ห้าหลักร้อยก็เจ็ดหลักสิบก็ลูดไปเลยสิบชุด
อืมครับ
เออทีนี้ทีนี้บางเซียนเขาจะดับตัวโน้นดับตัวนี้ใช่ป่ะ
ครับ
เออถ้าหากว่าเชื่อเขาหรือว่าไม่ส่วนเล็กดับนะ
ครับผม
เออก็ต้องเล่นหมดเลยถ้าหากว่าส่วนเล็กดับก็ตัดเอา
ครับผม
ระวังจะตัดตัวที่มันเกิดนะ
อ่าอันตรายเหมือนกัน
เออแบบแบบงวดที่แล้วนี่แหละพอตัดเจ็ดเฉพาะไอ้หลักสิบมันดับ
ครับ
มันดับเจ็ดเออ พ่อก็เลยตัดออกไงเอาทราบมาแทรก
ครับผม
ก็ งวดโน้นก็เหมือนกันในงวดที่ออกสี่สี่หกกันนะ
ครับ
เออของพ่อมันดับหกหลักสิบมามันไปหลักหน่วยได้
อืมครับ
เออวันนี้มันบวกกันได้เจ็ดเจ็ดไง
ครับ
คงไม่เบิ้ลหรอก ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลตัวนี้แหละ
เจ็ดมาแรงใช่ไหมพ่อ
ครับ
เออเจ็ดมาแรง ไม่สนดับนะ
<laughs> อย่าสนดับแรกครับพี่น้องเจ็ดมาแรง
เออ เออทีนี้ทีนี้สมมุติว่าอ่าสี่เซียนชายแดนนะก็ดับไปสามตัวใช่ป่ะ
แปดเก้าศูนย์
นั่นแหละมันก็จะเหลือ แค่เจ็ดตัว ใช่ป่ะ
ครับผม
เออมันก็ทอนทอนออกไปเรื่อยเลย นี่แหละนี่แหละก็จับมาสิบชุด ก็ตัวตัวละยี่สิบก็หมื่นแล้วใช่ป่ะ
ครับ
เออ
อ่า
นี่แหละ
ส่วนตัวพ่อนี่ชอบ ชอบชุดไหนพิเศษครับ
ชอบ ชอบเจ็ดห้า
ชอบเจ็ดห้า มันก็จะเป็นห้าเจ็ดห้าดิพ่อ
เออ
หรือหรือไม่ใช่
มันไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ ครับ
เออมันจะเป็นมันจะเป็นแค่เจ็ดอะไรอ่ะ
เจ็ดห้า
เจ็ดสอง เออมันก็จะเป็นเจ็ดสองนี่แหละเจ็ดสองเจ็ดห้าเออ
ครับผม
เออถ้าว่าห้ามาอยู่หลักร้อยนะ
ครับ
เออแต่ห้าหลักร้อยนะรู้สิบชุด
ครับ
เออนี่พูดถึงบน
คือ เจ็ดหลักสิบครับผม
เออทีนี้ลงล่างลงล่าง
ครับ
ล่างล่างล่างเลขสูงนะหลักหน่วยอะ
ล่างเลขสูงหลักหน่วย
ครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ
นั่นแหละแต่ก็พอมาแมมอะก็ได้อะไรอะ
ได้
หกสองแปด
หกสองแปดครับผม
สองแปด
อ๋อ ก็นั่นเลย ก็ชอบเจ็ดตัวเดียวนะล่างอ่ะ
โอ้ล่างก็พ่อจะชอบเป็นเจ็ดบนเจ็ดล่าง
นั่นแหละทีนี้ก็เอาของบอมแมมมาจับเลยสองเจ็ดหกเจ็ด
สองเจ็ด
แปดเจ็ดตามชุดเออ
หกเจ็ดแปดเจ็ดสามชุดเท่านั้นครับผม
นั่นแหละนั่นแหละ ผิดงวดเดียว
ครับ งวดนี้
เอองวดที่แล้วก็เข้าหลักหน่วยนะ
ครับ
เออ แค่นี้แหละเดี๋ยวจะเสียเวลา
ครับ
อ๋อ ขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม
เออคุยไม่เก่งด้วย
ครับ
ครับ
เออ
อูน้ำชัยมีอะไรอยาก คุยกับพ่อไหมพ่ออยู่สุพรรณ
ครับ สุพรรณหนาวยังครับ
เมื่อกี้มากลับมาจากนัดเย็นๆหรือเราไม่สบายด้วยแหละ
โอ้
<laughs>
กินข้าวกับอะไรเนาะครับ
ยังไม่ได้กินเลยก็ไปนัดกินเออไปนัดกินผลไม้มั่งอะไรมั่งก็ยังอิ่มอยู่
โอ้ย วันนี้ขายอะไรพ่อ
ครับ
ใช่ทุกผักสดนี่แหละ ผักครัวผัก
โอ้
อาหารตามสั่งอ่ะแม่ค้าก็มาสั่งเอาซื้อเอา
โอ้ คะน้าพวกอะไรทุกอย่างใช่ไหมพ่อ
ครับ
นั่นแหละไปซื้อไกลนะไปซื้อจังหวัดราชบุรีนู่นน่ะ
เอ้า นึกว่าพ่อปลูกแล้วขายเลย
ไม่ใช่ ทำไม่ไหวหรอก
อ๋อ ครับผม
ปลูกกะเพราอย่างเดียว
อ๋อปลูกกันปลูกกะเพราอย่างเดียว
เออกะเพราอย่างเดียว
ครับ
กะเพรากะเพราก็ง่ายดีนะ
อืม ครับผม ขายดีนะพ่อเนาะ
เออ เออโลสามสี่สิบบาท
อืม นี่แหละครับผม ครับ
เออแค่นี้แหละเอฟ
ครับ
ซี
ครับ
ครับพ่อ
เออ
เอากะ รบกวนพ่อเพียงเท่านี้เนาะครับ
ไม่ไม่เป็นไรน้องอู
ครับ
นะครับผม ครับ
ครับ
พ่อก็อยากคุยกับน้องอูอยู่เมื่อก่อน
เออ เออก็อยากอยากจะส่งไปเหมือนกันทางนู้นน่ะ
ครับผม
ครับ
เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับพ่อ
เออขอให้โชคดีปีใหม่นะน้องอูแล้วก็เข้ามาจ้า
ครับ
ครับพ่อขอบพระคุณครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับก็ได้ตาม พอเซียนสุพรรณเนาะครับ
ครับผม
ให้ เอฟ ซี ทุกคนแล้วครับ เด่นบน ห้าหกเจ็ดแปดครับผม
ครับ
วิ่งรูดเจ็ด หลักสิบ ห้าหลักร้อยครับ เจ็ดห้าเจ็ดสองครับ
จับคู่บนเนาะ
ครับ จับคู่บน
ล่างมาดิ
เด่นล่างครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ จับคู่สองเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดครับ
ครับ
เป็นแนวทางเด้อครับเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันวันที่
ครับผม
สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะครับ
ครับ
ท้ายคลิปนี้ก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกคน ถูกหวยรวยเงินนะครับ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ